สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โตโน่ชวนนึกถึงพระมหาชนก ผู้พันเบิร์ดโพสต์ถึงโตโน่ชวนนึกถึงพระมหาชนก ผู้พันเบิร์ดพันเอกพิเศษวันชนะสวัสดี นายทหารหนุ่ม ผู้โด่งดังจากการรับบทเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โพสต์ถึงโตโน่กรณีโครงการ One Man and a River ชวนซึ้ง โดยผู้พันเบิร์ดโพสต์รูปพร้อมแคปชั่นชื่นชมนักร้องหนุ่มในการจัดงานการกุศลครั้งนี้ ซึ่งมีความภาคเพียรมุ่งมั่นน่าชื่นชมเป็นอย่างมาก โดยมีข้อความดังนี้ โครนอเบิร์ตบทสรุปโตโน่ในความคิดผม เมื่อเห็นโครงการหนึ่งคนไหว้หลายคนให้ที่โตโน่น้องที่ได้ร่วมงานกันในวงการบันเทิงทำให้ผมนึกถึงพระมหาชนกที่ในหลวงรอเก้าพระราชนิพนธ์ไว้ด้วยทรงสนพระราชหฤทัยจึงทรงค้นเรื่องพระมหาชนกในพระไตรปิฎก และทรงแปลเป็นภาษาอังกฤษตรงจากมหาชนกชาดกตั้งแต่ต้นเรื่อง โดยทรงดัดแปลงเล็กๆน้อยๆเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังทรงแปลเป็นภาษาสันสกฤตประกอบอีกภาษา พระมหาชนกบอกเล่าถึงความเพียรพยายาม เหมือนดังที่โตโน่ได้แสดงให้เห็น แต่ในครั้งนี้ที่สำคัญกว่าความเพียรที่แสดงออกทางกายนั่นก็คือ ความเพียรทางใจที่โตโน่ต้องเจอกับเรื่องราวมากมายที่บั่นทอนจิตใจ แต่ก็เห็นได้ชัดว่าน้องผ่านมันมาได้แล้ว บทพิสูจน์นี้สอนให้เราทุกคนได้ดีในความเพียรทางใจที่ทุกวันนี้ทุกคนต้องเจอกับบทพิสูจน์นี้ด้วย เพราะสังคมที่เป็นแบบปัจจุบันที่เมื่อเห็นใครทำอะไรไม่ถูกใจ ก็จะวิพากษ์วิจารณ์จนเกิดความเสียหายทั้งที่ไม่เกี่ยวอะไรกับตัวเองเลย การทำกุศลกรรมของน้องในวันนี้ก็มีคนวิจารณ์ในทางลบมากอยู่ จะว่าไปเขาเหล่านั้นวิจารณ์ด้วยความอิจฉาริษยานั้นก็อาจจะไม่ถูกต้องนัก เพราะการอิจฉาริษยานั้นคือเห็นคนอื่นทำดีกว่าที่ตนทำ แต่เขาเหล่านั้นไม่เคยทำกุศลกรรมเลย จึงว่าเขาอิจฉาก็ไม่ได้ อาจจะเข้าข่ายมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำซะมากกว่า การพิสูจน์ของน้องครั้งนี้ยังจะเป็นแบบอย่างในการทำความดี แบบอย่างในการเอาชนะคำนินทา ด้วยความเพียร ดั่งพระมหาชนก จึงขออัญเชิญพระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เรื่องการทำความดี ความว่าการทำความดีนั้นโดยมากเป็นการเดินทวนกระแสความพอใจ และความต้องการของมนุษย์ จึงทำได้ยาก และเห็นผลช้า แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหาไม่ความชั่ว ซึ่งทำได้ง่าย จะเข้ามาแทนที่ แล้วจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทันรู้สึกตัว ขอเป็นกำลังใจให้โตโน่ และทีมงานทุกคน รวมทั้งคนอื่นๆ ให้มีความมุ่งมั่นในการทำความดี อย่างไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานับประการ ดั่งพระมหาชนก โตโน่ นายแน่มากจริงๆ ซึ่งงานนี้มีคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเห็นด้วยกับผู้พันเบิร์ดและมาร่วมชื่นชมนักร้องหนุ่มโตโน่อย่างล้นหลามเลยทีเดียว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ